สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า จะได้มาเล่าเรื่องสู่กันฟังนะครับ สมัยที่ผมบวชเป็นพระป่า แล้วไปจำพรรษาอยู่ในป่าเขาสูง จังหวัดเลย มีเรื่องราวที่น่าเล่าสู่กันฟังมากมายนะครับ ก็ลองฟังในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ก็ลองฟังดูครับว่าการเล่าเรื่องให้ท่านฟังในเวอร์ชั่นของผมนี้จะเป็นยังไง ถ้าท่านชอบใจอย่าลืมกดหัวใจกด thank you ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก เอาละครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ EP 7 แล้วนะครับ ใจจริงจะเล่าเรื่องการสร้างลานธรรมะนะครับที่วัดนะครับ แต่มันจะต้องเกริ่นเรื่องยาวสักนิดหนึ่ง จากที่ผมมีชื่อเสียงไปแล้วพอสมควรนะครับ ในเวลาเพียงประมาณแค่ไม่ถึง2 เดือน ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีโยมเข้ามาที่วัดมากขึ้น มาเจาะจงมาหาผมนั่นแหละ ท่านเจ้าอาวาสก็เปิดโอกาสให้เต็มที่ ไอ้ผมก็ไม่อยากจะเปิดโอกาสเท่าไหร่นะครับ ผมก็หนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาซะมากกว่า เพราะว่าวัตถุประสงค์แต่ดั้งแต่เดิมก็คือตั้งใจมาปฏิบัติธรรมนะครับ <coughs> ทีนี้วันหนึ่งประมาณนะครับ 5 โมงเย็นเห็นจะได้ ที่นั่นฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะครับ ฟ้ายังสว่างจนกระทั่งประมาณ 6:10 6:15 พอ 6:15 ไปแล้วถึงจะมืดปุ๊บแบบทันตาเห็นเหมือนดับไฟเลย ก็มีผู้หญิง2 คนนะครับ เดินขึ้นเขามา พอขึ้นเขามาจนถึงทางเลี้ยวนะครับ คือทางขึ้นเขามากุฏิผมเนี่ยจะมีระยะช่วงหนึ่งประมาณ 25-30 เมตรนะครับ จะเป็นทางโค้งนะครับ ใครต่อใครที่ขึ้นมาเนี่ยจะพักหายใจกันตรงที่ทางโค้งก่อนที่จะเดินมาที่กุฏิผม ซึ่งเป็นทางลาดแล้วทีนี้นะครับ ผมก็เห็น เอ๊ะ นั่งอยู่ในกุฏิก็เห็นว่าผู้หญิง2 คนขึ้นมาทำไม 5 โมงเย็นแล้ว บนภูเขามีพระอยู่รูปเดียว พระหนุ่มน้อยด้วย หนุ่มน้อยลงไปทุกทีทุกทีนี่แหละ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงสองคนเขาก็เข้ามาถึงเขาก็ไม่กล้าเข้ามาในกุฏินะครับ ก็นั่งหมอบอยู่กับพื้นอยู่ที่พื้นดินนะครับ แล้วก็หมอบอยู่ที่พื้นดินแล้วก็กราบ แล้วก็บอกมาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเป็นคนบอกให้ขึ้นมาหาได้ ผมได้ยินอย่างนั้นก็อ๋อท่านเจ้าอาวาสอนุญาตให้ขึ้นมา ก็ได้ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละอยู่นอกชายคา อยู่นอกส่วนหลังคาของกุฏินะครับ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นอาบัติผมเปล่าๆ ก็นั่งอยู่แล้วถามว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือ สองคนนั้นน่ะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ คนหนึ่งเกิดอยู่หมู่บ้านที่หนึ่งอีกคนหนึ่งเกิดอยู่หมู่บ้านที่สอง หมู่บ้านหนึ่งกับหมู่บ้านสองนี้เดิมเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ถูกแยกออกมาเนื่องจากประชากรมากขึ้นเป็นสองหมู่บ้าน ผู้หญิงสองคนนี้เกิดพร้อมกัน วันเดียวกัน ปีเดือนมันเดียวกันอยู่แล้ววันเดียวกัน ต่างกันที่เวลาเล็กน้อยนะครับซึ่งเขาบอกว่าพร้อมกัน ก็ประมาณคนหนึ่งเกิดตีสาม อีกคนหนึ่งเกิดตีห้า คนที่เกิด ตีสามเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเกิดตีสามเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเกิดตีห้านะครับ ทั้งสองคนก็เลยบอกว่าห่างกันไม่กี่นาที ก็ขอให้ผมช่วยตรวจดวงชะตาให้ ท่านเจ้าวาดเป็นคนสั่งขึ้นมา ผมก็เลยเอาก็เอาดูคร่าวๆก็ได้ เพราะคิดแล้วว่าการตรวจดวงชะตาคนหนึ่งหนึ่งนี่จะใช้เวลาชั่วโมงเศษๆนะครับเดี๋ยวมันจะมืดซะ นี่ทั้งสองคน ผมก็เปิดขึ้นมาดูใช้คอมพิวเตอร์มือถือ ในโปรแกรมมือถือก็จะผูกดวงได้ ก็กะว่าจะดูคร่าวๆแล้วก็ไล่ไป ก็ดูแล้วปรากฏว่า มันเป็นตามวิชาโหราศาสตร์ของผมเนี่ยเขาเรียกว่า หมดอายุไขทั้งคู่เลย ขณะที่เข้ามาหาผมนั้นน่ะมันเป็นเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมวันที่14ซะด้วย14 ตุลา มาพร้อมกันสองคน ดวงชะตาของเขา เขาเกิดวันที่5 ธันวาทั้งคู่ ผมก็มองแล้วว่า เขาไม่พ้นเดือนธันวาที่จะถึงนี้แหละ ก็หมดอายุไข ก็นั่ง ผมก็นั่งมองดูแต่ ในมือถือไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันเลยยังใหม่ๆกันไม่สนิทสนมพอที่จะ พูดเล่นกันก็ยังไม่ได้จะพูด หลักการก็ยังไม่รู้จะขึ้นต้นลงท้ายกันยังไง หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่า อาจารย์ หลวงพ่อ ตอนแรกๆเขาเรียกผมหลวงตานะครับแต่ตอนหลังเขาเรียกผมหลวงพ่อเพราะว่าการเรียกผมว่าหลวงตาเนี่ยจะไปซ้ำกับท่านเจ้าอาวาสเพราะใครๆก็เรียกท่านเจ้าอาวาสว่าหลวงตา มันก็จะกลายเป็นหลวงตาสองรูปไม่รู้พูดถึงรูปไหนท่านก็เลย เรียกผมว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อคือว่า เขาไปหาหมอดูไปหาพระอาจารย์มาหลายหลายที่แล้วทุกคนบอกว่า จะต้องตาย ทำยังไงที่จะยืดอายุได้มั่ง ผมก็มองดูแล้วคือมัน ถ้าจะว่าตามพุทธศาสนาคือกรรมมาถึงก็คือกรรมมาถึง มันไม่มีใครห้ามได้หรอกไม่มีใครยื้อได้หรอก แต่ก็ ให้กำลังใจนะครับ ผมก็เพียงแต่พูดบอกว่า ก็ตามวิชาบอกว่า ดวงถึงฆาตนะ ถ้าโยมสามารถปฏิบัติได้อยากให้โยมมาปฏิบัติธรรมในวัด สักเดือนหนึ่งได้ไหม เดือนหนึ่งก่อนวันเกิดนี่แหละ ก็หมายถึงเดือนพฤศจิก ก็ต่อรองผมนะมีต่อรองด้วยนะ ทั้งสองคนก็บอกว่า ขอสัก2 วัน 3 วันไม่ได้เหรอผมว่าเอางี้ดีกว่าสรุปเลยแล้วกันนะผมขอว่าให้มาปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดเลยนะนุ่งขาวห่มขาวถ้าบวชได้โกนหัวได้ก็โกนหัวเลยอยู่ในวัดเลยขอ7 วัน ไม่ต่อรองแล้วนะ ขอ7 วันเขาก็ตกลงกันบอกว่า ตกลงจะมาอยู่วัด7 วัน แล้วก็ เมื่อไหร่ดี ผมก็บอกว่าเอาแต่สะดวก เอาให้สะดวกนะผมอยากให้มาเร็วที่สุดเขาก็บอกว่า เอาวันนี้เลย เอาอย่างนั้นเลยเหรอก็แล้วแต่นะถ้าพร้อม เพราะว่า ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะให้พักที่ไหนเลย เดี๋ยวจะต้องลงไปบอกท่านเจ้าอาวาสดู เขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลาวันพระพวกเขาก็เคยมาอยู่วัดกันเป็นประจำอยู่แล้วพวกเขาชาวต่างจังหวัดเขารู้วิธีอยู่วัดนะครับ ก็คือเขาจะไปเอาที่นอนหมอนมุ้งของเขามาปกติเป็นเต็นท์นะครับเต็นท์สำเร็จ แล้วก็เอา อุปกรณ์จำเป็นมาแล้วก็ขึ้นมานอนอยู่ที่ ศาลานะครับ ศาลาเนี่ยเป็นทั้งโรงฉันอาหารเป็นทั้งที่ถวายสังฆทานเป็นทั้งโบสถ์เป็นทั้ง คือสารพัดนะครับ ศาลาสารพัดท่านก็นอนอยู่ที่นั่นได้ หนาวเหน็บเดือนตุลาเนี่ยหนาวเหน็บมาก ท่านก็ลงจากเขาไปประมาณตีห้าเอ้ยไม่ใช่5 โมงเย็นเศษๆนะครับมันยังไม่ถึง5:30ก็ออกไป ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็ขับรถกันขึ้นมา แล้วก็จอดรถแล้วก็ จัดแจงไปปูที่หลับที่นอนของตัวเองเสร็จเลย ผมไม่ลงไปละผมก็เดินมาที่หน้าผาแล้วก็ชะโงกดูเอาเพราะจะมองเห็นศาลาได้ ก็มองดูอ้อโอเค แล้วก็เห็นท่านเจ้าอาวาสเดินมาจากกุฏิเดินเข้ามาหา สองคนนี้อยู่ผมก็อ้อท่านคงตกลงกันไป อ๋อลืมบอกไปนิดหนึ่งคือผมขอว่าเมื่อตอนมาอยู่วัดเนี่ยอย่าถือศีลห้านะผมขอให้ถือศีลแปด เขาก็รับกันแล้วก็ไปสมาทานศีลกับ ท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสก็ชอบใจผมนะครับว่า เปลี่ยนจากทุกๆครั้งถือศีลห้าเนี่ยเป็นว่าวัดนี้เคร่ง มีระเบียบมากกว่าถือศีลแปดก็ดีเหมือนกัน ท่านเลยประกาศในวันรุ่งขึ้นต่อมาว่า จากนี้ไปนะเวลามาอยู่วัด วันพระ เราจะถือศีลแปดกัน ทุกคนก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ ทำตัวแบบปกติเช้ามาก็ไปบิณฑบาตแล้วก็กลับมา ปรากฏว่าหญิงสาวสองคนเนี้ยเขาอยู่ในวัดเสร็จเขาก็ ทำตัวดีนะครับก็คือตื่นเช้ามาก็มาช่วย กันทำความสะอาดแล้วก็จัดเตรียมเพราะว่าประเดี๋ยวพวกผู้ชายขึ้นมาเดี๋ยวพระไปบิณฑบาตกลับมาก็มาจัดของ ฉันขบเคี้ยวอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ผมก็ไปบิณฑบาตตามปกติกลับมาแล้วนะครับ สาวทั้งสองคนนั้นก็เดินจงกรมทำไปทำมาแล้วก็ ไปถามท่านเจ้าอาวาส ว่าจะทำยังไงท่านเจ้าอาวาสก็โบยมันที่ผมก็ให้ผมสอน ผมก็สอนให้เดินจงกรมทำยังไงสอนให้นั่งสมาธิทำยังไงนะครับแล้วก็สอน บทสวดมนต์บทเดียวนะครับคืออิทัปปัจจยตาก็คืออิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ นะครับก็คือสอนบทนี้ เขาก็โอเคก็ท่องแต่บทนี้แหละแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิไปนะครับใส่ชุดขาวห่มขาวเรียบร้อย แต่พอสาย สายหน่อยยังไม่เที่ยง ก็ญาติโยมของเขานะครับก็ขึ้นมาส่งของนะครับ มีอันได้แก่หวีแปรงเครื่องอาบน้ำผ้าชุดขาวไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับก็เตรียมเหมือนกับมาอยู่ปิกนิกเลย แล้วก็ อย่างหญิงทั้งสองคนเนี่ยเขาก็แจ้งเพื่อนฝูงเขานะครับเพื่อนฝูงเขาที่ อยู่ต่าง อำเภอนะครับ ก็มา ตอนบ่ายๆก็เข้ามาแล้วก็มีอยู่สองท่านที่ เข้ามาแล้วก็ขออยู่ปฏิบัติธรรมด้วยเลยก็เลยเป็นสี่ นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรทุกคนก็ปฏิบัติธรรมไปเพียงแต่ว่าผมกลายเป็นมีหน้าที่เพิ่มขึ้นจากที่ผมสงบนั่งสมาธิสบายๆอยู่เนี่ยตอนนี้ต้องมีเวลาแล้วว่า อ่ะถึงเวลานี้ต้องหยุด ต้องลงไปสอนธรรมะ ต้องไปดูแลให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ใช่ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ก็ผ่านไป7วัน เมื่อผ่านไป7วันแล้วนะครับ ก็ เขาก็ขอลาศีล8ขอกลับบ้านกันผมก็ว่าครบแล้ว ก็ บอกเขาต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่าหลังวันเกิดนะ5 ธันวาเนี่ยหลังวันเกิด ก่อนปีใหม่ ถ้าจะมาอยู่ได้อีกสัก7วันก็จะดีนะ ผมก็ ส่งเสริมการอยู่วัดเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนั้นก็เกิดความรู้สึกเกิดความคิดขึ้นมาว่า ถ้าเรา มีลูกศิษย์ลูกหามาแบบนี้ เราพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ได้นี่ ก็ได้ปรึกษาท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเห็นดีเห็นงามนะครับบอกผมว่าให้ลุยเลยทำเลย อย่าคิดแล้วมัวแต่คิดมัวแต่คุยทำเลยทำเลยท่านว่านะ ผมก็บอกว่า ผมคงต้องวางแผนนิดต้องบอกน้องนุ่มมาให้มาช่วย ท่านก็บอกว่าทำเลยทำเลย แต่งบประมาณหาเองด้วยนะเพราะว่าท่านไม่มี อ๋อผมก็รู้แล้วท่านกลัวเราไปรบกวนงบประมาณท่านเข้าใจแล้วก็ไม่ยุ่งกับงบประมาณท่านแหละ ก็ หญิงสาวทั้งสี่นะครับเขาก็ออกจากวัดไป ก็ปรากฏว่า วันที่ออกจากวัดนั้นน่ะ ไปเลี้ยวทางโค้งเข้า มันเบรกไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้รถก็ไป ออกนอกถนนไปนะครับเกิดอุบัติเหตุ ปลอดภัย3คน คือ เจ็บเล็กเจ็บน้อยพกช้ำดำเขียวนิดๆหน่อยๆแต่อีกคนหนึ่งเจ็บมากนะครับคนที่ถึงฆาตคนหนึ่งเจ็บมากที่เกิดตี 5นะครับ <coughs> เขาก็เจ็บมาก มากๆด้วย นะครับไม่พูดถึงต่อไป แล้ว หลังจากนั้นอีกประมาณ2วันนะครับ คนที่สอง เขาก็กลับขึ้นมาที่วัดนะครับ เข้ามาหาผม ด้วยความดีใจเขาไปเจอใบเกิดของตัวเอง นะครับเขาบอกว่าไปพบใบเกิดพบแล้วว่าหมอโรงพยาบาลเขาลงไว้ว่าเกิดตี 3ไม่ใช่ตี 5นะครับ ผมก็โอ้โล่งใจเลยเพราะว่าถ้าเขาเกิดตี 5เขาจะเป็นคนราศีพิจิก เขาจะถึงฆาต ถ้าเขาเกิดตี 3เขาจะเป็นคนราศีตุล ไม่ถึงฆาต มีแค่มีเคราะห์จะรอด ผมก็ดีใจว่าผมไม่ต้องทำอะไรเลยนี่วิชาโหราศาสตร์ ผูก บวกลบคูณหารแล้วบอกว่าเขายังไม่ตายก็แค่นี้เอง แต่สำหรับพวกเขาเนะ่ะกลายเป็นว่า อาจารย์เกียรติต่ออายุได้อ้าวเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเรา โอ้ คิดไม่ถึงอีกเหมือนกัน เสร็จแล้วผมก็ได้ปรารภให้พวกเขาฟังกันนะครับว่า ผมอยากจะ ทำลานปฏิบัติธรรมนะ อากาศของจังหวัดเลยเนี่ยพอเลยเที่ยงเลยบ่ายโมงบ่ายสองไปเนี่ย จะเย็นอากาศเย็นไม่มีแดดแต่ว่าลานของวัดเนี่ยมันไม่มีต้นไม้เลยมันเป็น แห้งๆร้อนนะครับ ใครจะมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ได้จะตั้งเต็นท์อยู่ก็ไม่ได้ ต้องทำให้สวยงามกว่านี้หน่อย เขาก็ถามผมว่าจะทำยังไง น้องชายผมเขาก็เป็น สถาปนิกนะครับเขาก็นึกให้เรียบร้อยว่าตรงนี้ต้องปลูกต้นไม้ตรงนั้นต้องเป็นทางเดินต้องทำอะไรวาดรูปทำผังมาให้ ผมก็เอาผังไปปรึกษา ท่านเจ้าวาดท่านก็เห็นดีเห็นงามบอกทำเลยคงจะเป็นเวลาหลายปีนะ กว่าจะได้อย่างนี้ ไอ้ผมก็ใจร้อนเหมือนกันก็ จากการบอกกับชาวบ้านบอกว่า ลำดับแรกเลยนะ ผมจะต้อง ปลูกไผ่ ให้ขึ้นสูง 20-30 เมตรให้ได้ เป็นทางเดินเป็นแนวทางเดินเราเดินเป็นนะในแนวไผ่นะครับ ผมไม่เอาไผ่ชาวบ้านที่ไผ่เป็นกอกอขึ้นมาเป็นกอกอไม่เอาผมต้องการไผ่จีนไผ่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ขึ้นเป็นต้นๆเขาก็บอกยากแต่ถ้าเรามาปลูกเป็นต้นๆได้ แล้วมันก็ขึ้นมาเอง ผมได้ยินคำนี้โอ้ ถูกใจตาละเป็นคนแนะนำนะครับบอกว่าเราก็ปลูกเป็นต้นๆไปเพราะหน่อไม้มันโตเร็วจะตายไป ไม่กี่เดือนมันก็จะโตสูงเลย ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ บอกเขาบอกว่า ทำได้ไหมถ้าเราจะปลูกไผ่โดยการขุดมาปลูกเลย เอาต้นละหลายเมตรเลยมาปลูกเลย5 เมตร8 เมตรก็ปลูกเลย ได้ไหม ตอนแรกๆเขาก็แบบ เหนื่อย มีความรู้สึกว่า ทำงาน ยากขึ้น ลำบากขึ้น เหนื่อยมากขึ้นไม่ได้ผลประโยชน์เลย เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเดิมนั่นน่ะ ใช้คนในหมู่บ้านเนี่ยใช้แหลกลานเลยนะครับ ราวกับข้าทาสบริวาร แต่ผม ไม่เหมือนกันคือว่า ผมขอให้ทำ อันไหนที่ขอให้ทำก็จะถามความเต็มใจนะครับถ้าเต็มใจก็ทำถ้าไม่เต็มใจก็ ติดตะขิดตะขวงก็ไม่ต้องทำก่อนพักได้ อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนะครับ ผมซื้อน้ำเลี้ยงตลอด ชาวบ้านเขาชอบที่สุดก็คือกาแฟเนสกาแฟนี่แหละครับ เอ่ยชื่อเขาเลย เนสกาแฟเป็นซองๆเขาจะกินก่อนลงมือหนึ่งซองระหว่าง ทำงานหนึ่งซอง และเมื่อหยุดแล้วก่อนเลิกอีกหนึ่งซอง ก็จะไปซื้อมาแล้วก็ ชงน้ำร้อน แล้วก็ กาแฟสำเร็จ3 in 1 ชงแล้วก็กินแล้วก็ออกแรงทำงาน ก็มีปัญหาแต่เพียงว่า คนที่จะขุด คนที่จะไปขุดเอามาเนี่ยมีน้อย ก็มีโยม ทีนี้ โยมที่4คนที่มาอยู่วัดนั่นนะครับก็กลายเป็นสมุนผมเรียบร้อยละเพราะว่า เชื่อในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของผมซะนั่น เขาก็ไป หาคนนะครับในหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาคุยกับผม ผมก็แปลกใจว่าทำไมมีคนนั้นคนนี้มาคุยทั้งหมดก็คือ อยากรู้ว่า ผมจะต้องการขุดไม้ไผ่หน้าตายังไงเป็นยังไงแล้วใครจะเสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ค่าน้ำมัน อ๋อมีความเข้าใจแล้ว ผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้นะ ผมให้ต้นละ20บาท ถูกแพงไปผมไม่รู้แต่ผมให้ต้นละ20บาทเอามาที่วัด แล้วผมก็จะให้ต้นละ20บาทกับคนที่ปักมันลงไปในดิน ต้องขุดเป็นรูนะ รูนึงลึกสักประมาณเมตร แล้วก็ปักลงไปในดินนั่นน่ะ ผมต้องการ300ต้น เขาก็โอเคในที่สุด ก็มี ภายในเวลาแค่เพียง3วัน ผมก็ได้ต้นไผ่300ต้น ที่ขุดมาพร้อมปลูก นะครับ แล้วตะละก็เป็นคนเดียวที่ ลงมือปลูกทันทีไม่รอใครทำเพราะว่าตะละเขามีนิสัยอย่างหนึ่งคือว่า รีบๆทำให้เสร็จน่ะจะได้ทำอย่างอื่นได้มัวแต่รอมัวแต่รอลิเกลำนานไม่ดีนะครับ ลำนานมันจะกลายเป็นลำคาญ แกก็ขุดเลย ฝังลงไปฝังลงไป วันหนึ่ง ตะละปลูกได้20ต้น วันที่สองปลูกได้10กว่าต้น เพราะมันเหนื่อยมันล้านะครับแต่พอวันที่สองไปก็มีชาวบ้านมาช่วยเพิ่มก็ปลูกต้นไผ่ กลายเป็นว่า ทางเดินแนวไม้ไผ่ของผมเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นได้ใน7วัน สามารถทำได้ใน7วัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับลานปฏิบัติธรรมด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งจะต้องปราบให้เรียบแล้วปูหญ้า หญ้าก็มาปูให้เสร็จ ใน7วันเดียวกันนี้แล แล้วก็ปลูกต้นหูกระจง ขึ้นมา6ต้น หมูกระจงมันจะขึ้นมาแล้วมันก็แผ่ไปด้านข้างนะครับเหมือนล่มเป็นฉัตรเป็นชั้นๆสวยดีนะครับผมก็ตั้งใจว่าญาติโยมที่มาพักเต็นท์มาปฏิบัติธรรมจะได้อยู่ใต้ต้นหูกระจงนะครับ ก็เสร็จสิ้นทั้งหมดเลย ที่เป็นต้นไม้ต้นไผ่ ต้นหญ้าหูกระจงทางเดินเนี่ยนะครับ ในเวลา1เดือน พอดีมันก็คือพฤศจิละจะเข้าธันวา ผมก็คุยกับ สมุนละทีนี้เรียกสมุนละ คุยกับสมุนว่า ส่วนด้านขวาของ ลานปฏิบัติธรรมเนี่ยผมอยากปลูกดาวเรืองให้เป็นทุ่งดาวเรืองเลยใจจริงอยากได้ทุ่งทานตะวันแต่มันขึ้นไม่ทัน ถ้าเป็นดาวเรืองนี่ปรากฏว่ามีโยมที่อยู่จังหวัดตัวจังหวัดเลยนะครับ ตรง อำเภอภูเรือเนี่ยเขาเป็นสวนต้นไม้แถวนั้นนะครับ มีต้นคริสต์มาสต้นอะไรก็มีนะครับเขาเสนอให้ผมว่าเขา จะถวายต้นคริสต์มาสนะครับมาปลูกให้ ผมไม่เอาผมอยากได้ดาวเรือง เขาก็ถวายดาวเรืองมาให้ เอาดาวเรืองมาปลูกให้ผม 2,000 ต้น ลานธรรมผมเนี่ยสวยงามขึ้นมาในเวลาทั้งสิ้นรวมกันแล้วเนี่ยแค่เดือนครึ่งนะครับ แค่เดือนครึ่งเท่านั้นเองทั้งปลูกทางไม้ไผ่ ลานปฏิบัติธรรมสนาม ที่พัก ทุ่งสวยๆสำหรับเดินจงกรมนะครับเสร็จภายในเดือนเศษๆนะครับ ท่านเจ้าอาวาส บน ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า นี่นะ คนมีเงินนี่มันเนรมิตอะไรก็ได้นะ เขาพูดอย่างนี้นะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาผมเลยต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับว่า คนเขามองเราอีกอย่างหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าผมพูดดีปฏิบัติดีมีคนชอบแล้วถวายมาแต่คนอื่นเขาไม่เชื่อหรอก เขาก็จะมองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราเลยรู้ว่า นั่นแหละ นี่ขนาดพระอยู่ด้วยกันในวัด ท่านยัง มีภาพของท่านอย่างนั้นเลย แล้วคนที่อยู่ภายนอกล่ะเขาจะมองเราอย่างไร ผมก็เลยรีบๆตัวรีบลงเล็กลงนะครับพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่อยู่ ข้างล่างนะครับข้างล่างคนจะพลุกพล่านก็กลับไปอยู่บนกุฏิข้างบนนั่นแหละก็จะปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น แล้วก็ปรากฏว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือผมปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นมากมากเลย คือใจมันรู้สึกว่าเราทำบุญทำกุศลเราทำสิ่งที่ดีที่สวยงามมันเป็นความปลื้มใจความปลื้มใจนี้เป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะครับแต่มัน cheer up นะครับทำให้สมาธิเข้าได้ง่ายขึ้น นิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ไม่ได้มีสิ่ง ปรุงแต่งเกิดขึ้นมากนัก ทำให้ผมปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นนะครับ ลานธรรมผมก็สามารถสำเร็จได้ภายในเดือนธันวา แล้วก็ชาวบ้าน ทีนี้นะก็ แห่กันมาดูเลยไม่ใช่แค่2หมู่บ้านนะครับ มันมาหลายหมู่บ้านเลยก็จะมาดูตัวอย่างว่าวัดปฏิบัติธรรมที่สวยงาม ซึ่งอาจารย์เกียรติเขาใช้คำว่าอาจารย์เกียรติสร้างและเนรมิตขึ้นภายในเวลาไม่ถึง2เดือน อ้าว แทนที่จะชื่นใจเราก็เลยต้องไปมุดหน้าอีก เอาละครับ EP นี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับเรื่องลานปฏิบัติธรรมขอบคุณครับอย่าลืมกดหัวใจกด thank you อะไรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับอีกครั้งหนึ่ง